ดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ เครื่องยิงตะปูลมนะครับ ยี่ห้อ makita นะครับ รุ่น af สามศูนย์หนึ่ง zk นะครับ ตัวนี้นะครับสามารถใช้ตะปูได้ตั้งแต่เบอร์ สิบ จนถึงเบอร์ สามสิบ นะครับ สินค้านะครับมาพร้อมกับอุปกรณ์นะครับจะมีกล่องใส่หนึ่งอันนะครับ แล้วก็ตัวหกเหลี่ยมสองชิ้นนะครับ ใบคู่มือการใช้งาน แล้วก็น้ำมันหยดเครื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆเครื่องกันก่อนนะครับ เดี๋ยวจะหมุนให้ดู อ่ะผมจะบอกก่อน ตัวนี้คือไกกดมันนะครับ ส่วนตัวนี้คือทางเข้าลม เดี๋ยวจะเปิดรังลูกแม็กให้ดูนะครับ นี่ครับ เราจะใส่ลูกแม็กกันไว้ในนี้นะครับ อ่าแล้วปิด โอเค โอเคครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ